การทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เราก็รู้กันมานานนะว่ามันมีที่ญี่ปุ่นฮิโรชิมานางาซากิแต่บางคนเขาก็มองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะก็มีการใช้ทฤษฎีสมคบคิดมาพยายามอธิบายว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงบอกว่าญี่ปุ่นไม่เคยโดนนิวเคลียร์เพราะเมืองไม่ปนเปื้อนกัมมันตรังสีอย่างที่เรารู้ว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมีส่วนของกัมมันตรังสีนะถ้าไปลงที่ไหนเนี่ยที่นั่นเนี่ยจะต้องมีการปนเปื้อนแล้วคนจะอยู่ไม่ได้นะ แล้วคำถามคือทำไมนะฮิโรชิมานางาซากิคนถึงอยู่กันได้นะครับเนี่ยก็มีคนพยายามจะสร้างให้คนเข้าใจว่าเอ๊ะหรือมันไม่มีอยู่จริงนะนะไม่มีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์หรอกนะเป็นระเบิดอย่างอื่นหรือเปล่านะอ่าเนี่ยก็เป็นเป็นคลิปทาง Facebook ที่เขาเอามาแชร์กันนะครับออกมาเป็นวิดีโอเลยนะที่เขาตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆมันไม่น่าจะมีอยู่จริงหรือเปล่าระเบิดนิวเคลียร์เพราะว่าถ้ามันลงจริงเนี่ยนะ กัมมันตภาพรังสีที่เยอะขนาดนั้นเนี่ย คนสองเมืองนี้อยู่ไม่ได้หรอกนะเมืองต้องกลายเป็นเมืองร้างเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ากัมมันตรังสีที่ใช้ในการระเบิดของทั้งสองที่เนี่ยมันมีค่าครึ่งชีวิตนานมากๆค่าครึ่งชีวิตก็คือเวลาที่สลายตัวไปครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยอย่างภาพทางทางขวาก่อนนะครับอันนี้เป็นระเบิดลงที่นางาซากินะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ที่ลงที่นางาซากิเนี่ยใช้ธาตุพลูโตเนียมสองสามเก้านะครับในการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งค่าครึ่งชีวิตของพลูโตเนียมสองสามเก้าเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ ปีนะกว่าจะสลายลงได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา สองหมื่นสี่พัน ปีนะครับ ส่วนทางซ้ายนี่เป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ลงที่เมืองฮิโรชิมานั่นเอง ธาตุที่ใช้คือยูเรเนียมสองสามห้านะครับ ค่าครึ่งชีวิตของเขาคือเจ็ดร้อย ไม่ใช่เจ็ดร้อยปีนะครับเจ็ดร้อยสามล้านปีนะครับ ถึงจะทำให้มันสลายตัวไปได้ครึ่งหนึ่งนะเขาก็เลยตั้งคำถามว่าค่าครึ่งชีวิตมันนานขนาดนี้สองที่นี้โดนระเบิดนิวเคลียร์ทำไมคนถึงอยู่ได้นะครับหรือระเบิดที่ลงไปมันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์หรือเปล่า อันนี้ก็เลยเป็นการตั้งคำถามสำหรับคนที่ไม่รู้ก็อยากจะรู้คำตอบว่าทำไมถึงอยู่ได้ส่วนคนที่พยายามจะสร้างข่าวปลอมก็เลยเอาข้อนี้มาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์หรือเปล่านะครับเพราะเขาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะนี่คือภาพที่ถ่ายที่เมืองฮิโรชิมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือสองปีจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ คนที่ยืนชูมืออยู่ก็คือจักรพรรดิฮิโรฮิโตะนั่นเองนะครับอันนี้เขาเสด็จไปให้กำลังใจประชาชนนะที่เมืองฮิโรชิมาที่รู้ว่าเป็นเมืองฮิโรชิมาคือที่ไกลสุดก็คือเป็นโดมแห่งสันติภาพนั่นเองนี่จุดศูนย์กลางของการจุดระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมานั่นเองเนี่ยคนมุงกันเต็มไปหมดเลยนี่แค่สองปีนะจากการที่มีการทิ้งระเบิดทำไมคนถึงอยู่กันได้เยอะขนาดนี้แล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อันนี้คือระเบิดที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลนั่นเองของสหภาพโซเวียตซึ่งปัจจุบันก็คือในประเทศยูเครนนั่นเอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับเป็นมหันตภัยทางนิวเคลียร์ที่รุนแรงที่สุดเลยนะต่อสิ่งแวดล้อมนะเขาบอกว่าโครงการในการรื้อถอนเนี่ยกว่าจะเสร็จสิ้นนะ ปี ส องพันหกสิบห้า นะครับ ก็คือ แปดสิบ ปีหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะคือต้องใช้เวลาอีก แปดสิบ ปีนะครับ กว่าจะรื้อถอนอะไรได้นะให้คนสามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ได้นะตอนนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยที่คนจะเข้าไปอยู่ นี่คือต้องใช้เวลา แปดสิบ ปี แต่ภาพที่เห็นนี่คือ สอง ปีเท่านั้นเองนะที่ทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมานะคนใช้ชีวิตกันเหมือนปกติเลยนะครับ ไปดูประชากรดีกว่านะของฮิโรชิมานี่เป็นอย่างไรบ้างนะหนึ่งเก้าสองศูนย์ฮิโรชิมามีประชากรอยู่ แสนหกหมื่น คนนะ ก่อนมีการทิ้งระเบิดนะประชากรที่ฮิโรชิมามีอยู่ สามแสนสี่หมื่น กว่าคนนะพอทิ้งระเบิดไปเนี่ยโหคนเสียชีวิตไป ปีนั้นเป็นแสนคนนะคนหายไปเกินครึ่งนะลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่เขาใช้เวลาแค่ ห้า ปีนะ ประชากรกลับมามากกว่าก่อนระเบิดลงอีกนะฮะ นะแล้วปัจจุบันเนี่ยประชากรฮิโรชิมามีถึงหนึ่งล้าน เกือบ สองแสน คนแล้วนะครับอันเนี้ยมันต่างกับเชอร์โนบิลมากเลยเชอร์โนบิลเป็นเมืองร้างไปเลยแต่ฮิโรชิมาเนี่ยประชากรมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะคนก็เลยสงสัยว่าตกลงที่ระเบิดลงที่ฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยมันนิวเคลียร์จริงหรือเปล่านะกัมมันตรังสีมันหายไปไหนหมดนะครับทั้งสองที่นี้ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้มันมีประเด็นอยู่สองเรื่องที่ต้องเข้าใจก็คือตำแหน่งในการจุดระเบิดแล้วก็การสลายตัวของกัมมันตรังสีและค่าครึ่งชีวิต เนี่ยมีสองสองสามเรื่องนี้ต้องเข้าใจก่อน อย่างที่เราเข้าใจกันการทิ้งระเบิดเนี่ยคำว่าทิ้งเนี่ยระเบิดมันต้องลงไปที่พื้นใช่ไหม ตามที่เราเข้าใจนะก็เลยเราคิดว่าระเบิดนิวเคลียร์ก็คือปล่อยจากเครื่องบินแล้วตกลงไปที่พื้นจริงๆมันไม่ได้ระเบิดที่พื้นมันปล่อยลงไปก็จริงแต่ว่าจุดระเบิดเนี่ยไม่ได้จุดที่พื้นมันจุดกลางอากาศนะครับ เนี่ยเปรียบเทียบกันอันขวาเนี่ยคือที่เราเข้าใจว่าจะมีการ ระเบิดตกไปที่กลางเมืองนะแล้วระเบิดตรงพื้นนะแต่ความเป็นจริงคือด้านซ้ายคือเป็นการระเบิดกลางอากาศนั่นเองซึ่งการระเบิดสองอันเนี่ยมันให้ผลลัพธ์แตกต่างกันมากเลย ถ้าเป็นอย่างขวานะเรียกว่า surface burst คือการจุดระเบิดบนพื้นดิน สิ่งที่เป็นหลักฐานว่ามันมีการจุดระเบิดบนพื้นดินก็คือเป็นหลุม จะมีหลุมขนาดใหญ่อยู่กลางเมืองเลยซึ่งในฮิโรชิมานางาซากิไม่มีนะเพราะเขาไม่ได้จุดระเบิดบนพื้นดิน ซึ่งความรุนแรงของสองอันนี้ก็ต่างกันนะ ถ้าเอาที่ความรุนแรงเนี่ยการจุดระเบิดกลางอากาศรุนแรงกว่านะครับ นะเพราะว่าถ้าจุดที่บนพื้นดินเนี่ยมันจะมีตึกรามบ้านช่องเนี่ยป้องกันแรงอัดแรงกระแทกจากระเบิดได้ดีกว่าพื้นที่ในการทำลายล้างมันจะน้อยกว่านะซึ่งทางกองทัพสหรัฐเนี่ยเขาต้องการให้เห็นภาพการทำลายล้างที่มันเยอะเขาเลยเลือกที่จะจุดระเบิดกลางอากาศนั่นเองนะครับ ซึ่งการจุดระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาเนี่ยสูงกว่าพื้นดินหกร้อยเมตรนะด้านซ้ายนะส่วนนางาซากิด้านขวาสูงกว่าพื้นดินห้าร้อยเมตรประมาณครึ่งกิโลถ้าเทียบเป็นความสูงของตึกก็ประมาณตึก World Trade Center ตึก World Trade เนี่ยประมาณห้าร้อยกับยี่สิบเมตรนะ อันนี้ถ้าความรุนแรงเนี่ยจุดบนอากาศรุนแรงกว่านะครับ แต่สิ่งที่มันดีกว่าก็คือถ้าไปจุดบนพื้นเนี่ย พื้นที่ในการทำลายล้างมันน้อยกว่าจริงแต่การปนเปื้อนกัมมันตรังสีในจุดที่ระเบิดเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะมันจะอยู่ในพื้นดินอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยอยู่นานเลยครับมันไม่ไปไหนเลยคือว่าพื้นที่นั้นใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ไปอีกหลายปีเลยแต่ถ้าไปจุดกลางอากาศเนี่ยนะครับ การจุดระเบิดกลางอากาศเนี่ยทำให้ฝุ่นรังสีนิวเคลียร์หรือ nuclear fallout เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้สัมผัสพื้นดินนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกพัดไปอยู่ชั้นสตราโตสเฟียร์นะ ลอยไปอยู่ข้างบนเลยนะครับส่วนใหญ่ไม่ได้แตะพื้นดินเลยนะนี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมกัมมันตรังสีถึงไม่ได้อยู่ในเมืองเยอะขนาดนั้นเพราะเป็นการจุดระเบิดกลางอากาศนั่นเองนะครับที่เห็นนะก็คือ นิวเคลียร์ fallout นะครับ ที่มันจะลอยขึ้นไปในอากาศถ้าจุดแบบ air burst นะจุดบนอากาศเนี่ย มันจะกระจายไปด้านบนไม่ค่อยลงมาถึงพื้นเท่าไหร่เปรียบเทียบถ้าเกิดไปจุดด้านล่างเนี่ยมีการเปรียบเทียบเป็นกราฟด้วยนะครับถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยเป็นปริมาณกัมมันตรังสีจากเชอร์โนบิลนะครับส่วนสีน้ำเงินด้านบนเนี่ยเขาจำลองว่าถ้าเกิดมีการระเบิดฮิโรชิมาแบบบนพื้นเนี่ยกัมมันตรังสีจะเยอะแค่ไหนเนี่ยแกน X ก็คือเวลาที่มันจะลดลงนะครับเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดครั้งนั้นอเมริกาเลือกที่จุดบนพื้นนะกัมมันตรังสีเนี่ยจะอยู่เป็นพันวันเลยนะครับกว่าจะเทียบเท่าของเชอร์โนบิลนะ อ่าแล้วอยู่อย่างนั้นไปเท่ากันเป็นหมื่นวันเลยนะครับ อ่า ก็คือต่างกันคือถ้าเกิดเลือกที่จะทำลายนะครับจุดใดจุดหนึ่งก็เขาจะเลือกระเบิดที่พื้นมากกว่านะอาณาเขตในการทำลายล้างเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าจุดระเบิดกลางอากาศแต่ว่าผลกระทบต่อลูกหลานของคนฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยมันจะเยอะมากเพราะว่ากัมมันตรังสีจะอยู่ที่พื้นดินในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะมากนั่นเองนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับว่ารุนแรงแค่ไหนนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเมืองฮิโรชิมาก่อนจะระเบิดนะ เนี่ยนะ พอระเบิดปุ๊บ เหมือนกลายเป็นเท่าภาพวาดนี่คือขาวไปเลยนะแทบไม่เหลืออะไรตรงนั้นเลยนะครับ ซึ่งความแตกต่างอันนึงระหว่างการจุดระเบิดบนพื้นดิน surface burst กับ air burst เนี่ย จุดศูนย์กลางของการระเบิดนะจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าด้านข้าง อันนี้คือจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางของการระเบิดนะครับที่เป็นโดมแห่งสันติภาพของฮิโรชิมา หลายคนจะสงสัยว่านี่อยู่ตรงจุดที่เขาทิ้งระเบิดเลยนะทำไมโครงสร้างมันถึงไม่เป็นอะไรเลยนะโครงสร้างหลักยังอยู่เลยนะการทำงานของการจุดระเบิดนิวเคลียร์แบบ air burst แรงอัดกระแทกเนี่ยเขาจะออกด้านข้าง ดังนั้นโครงสร้างอาคารที่อยู่ใต้จุดระเบิดเนี่ยจะได้รับแรงกระแทกน้อยกว่าด้านข้างจึงเหตุผลว่าทำไมโดมแห่งสันติภาพยังคงอยู่ได้นั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องความเข้าใจกันก็คือการปล่อยรังสีของระเบิดนิวเคลียร์เขาแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือ initial nuclear radiation กับ residual nuclear radiation นะครับก็คือการปล่อยรังสีในช่วงแรกกับรังสีตกค้างนั่นเองนะ initial เนี่ยก็คือเป็นการแผ่รังสีในช่วงหนึ่งนาทีแรกหลังการจุดระเบิดนั่นเองนะ ตอนนั้นเนี่ยทั้งรังสีแกมมารังสีนิวตรอนเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับถ้าใครได้รับเนี่ยในช่วงรัศมีหนึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ย จะโดนรังสีปริมาณมากและเสียชีวิตภายในทันทีนะแต่ส่วนใหญ่คนไม่ได้เสียชีวิตจากการได้รับปริมาณรังสีนะส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากคลื่นความร้อนและแรงอัดกระแทก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตายจากความร้อนกับแรงกระแทกมากกว่าส่วนถ้าใครยังเหลือชีวิตรอดได้จากอันนั้นเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยมาเสียชีวิตจากการได้รับปริมาณรังสี นี่คือรังสีที่มันออกมาในช่วงหนึ่งนาทีแรกจากการจุดระเบิด ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเป็นการปล่อยรังสีต่อมาเขาเรียกว่า residual nuclear radiation นะครับจะเป็นการปล่อยรังสีของฝุ่นรังสีนิวเคลียร์นั่นเองนะครับที่มันไปกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีการแปรสภาพเป็นกัมมันตภาพรังสีนั่นเองนะทั้งในน้ำในดินนะครับ นะอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราได้รับต่อเนื่องมาหลังจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะครับซึ่งค่าครึ่งชีวิตของรังสีแต่ละอันก็ไม่เท่ากันแต่ส่วนใหญ่จะหมดไปในเวลาไม่นานเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ residual radiation เนี่ยจะถูกปลดปล่อยออกมาภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือหนึ่งวันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรังสีเหล่านี้ก็จะปลดปล่อยออกมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีการวิจัยด้วยนะครับหลังผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทดลองจำลองถ้ามีคนหนึ่งคนอยู่ในจุดเดียวกันนะครับแต่เวลาต่างกันก็คือจุดเดียวกันเนี่ยจุดตรงกลางเนี่ยนะตอนที่ระเบิดทันทีกับอีกคนหนึ่งมาจุดเดียวกันแต่ว่าผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนหลังเนี่ยนะที่ไปอยู่จุดนั้นนะหลังผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้รับปริมาณรังสีน้อยกว่าคนที่อยู่ตอนระเบิดเนี่ย หนึ่งพัน เท่าเลยนะครับ อ่า สองอันนี้ต่างกัน หนึ่งพัน เท่านะครับแล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ปริมาณรังสีเนี่ยจะลดลงอีกเป็นล้านเท่านะครับพอยิ่งผ่านไปเนี่ยปริมาณรังสีมันจะเจือจางไปเร็วมากนะถ้าเป็น residual radiation นั่นเองนะครับผู้เชี่ยวชาญที่มาชี้แจงเรื่องนี้นะก็คือเดเร็กฮานะรองศาสตราจารย์จากโครงการวิศวกรรมนิวเคลียร์และการแผ่รังสีมหาวิทยาลัยเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับ เขาบอกอัตราการสลายตัวของกัมมันตรังสีมีสัดส่วนผกผันกับค่าครึ่งชีวิตบางทีเราได้ยินเรื่องค่าครึ่งชีวิตมันนานมากเนี่ยจริงๆเราต้องกลัวไหมนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมันมีความแปรผันที่ผกผันกันหมายความว่าถ้าอันนึงเยอะอีกอันนึงต้องน้อยนะครับหมายความว่าถ้าเกิด ค่าครึ่งชีวิตเนี่ยมันสั้นเนี่ยแปลว่ากัมมันตรังสีตัวนั้นเนี่ยจะแผ่ในอัตราที่เร็วมาก แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดธาตุใดมีค่าครึ่งชีวิตยาวนานนะครับการปล่อยรังสีเนี่ยจะปริมาณไม่สูงนะครับ อ่าอย่างสองตัวเนี้ยทั้งยูเรเนียมและพลูโตเนียมที่ใช้สร้างระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย ค่าครึ่งชีวิตเขาเป็นหมื่นปีเป็นล้านปีเนี่ย พออันนี้มันสูงเนี่ยแปลว่าการสลายตัวของเขาจะน้อยไม่สูงมากเท่ากับไอตัวที่อันตรายอย่างเช่นไอโซโทปที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์จากระเบิดนิวเคลียร์ ไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยจะสลายตัวในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอันเนี้ยค่าครึ่งชีวิตเขาสั้นมากแต่มันอันตราย ซึ่งเขาก็อธิบายนะครับว่าโดยปกติการสลายตัวของกัมมันตรังสีจะลดลงเหลือ หนึ่งแสน เท่าภายในเวลาหนึ่งวัน และลดลงหนึ่งล้านเท่าภายในเวลาสิบวัน และลดลง หนึ่งพัน ล้านเท่าในเวลาสิบปีก็คือแทบจะไม่เหลือแล้วนั่นเองนะครับผ่านไปสิบปีนะครับ ซึ่งในข้อมูลของเมืองฮิโรชิมาเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่า ปริมาณกัมมันตรังสีในสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ย วัดแล้วเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับไม่ต่างจากเมืองไหนๆในโลกเลยนะครับคือถ้าไปเทียบกันเนี่ยเอาค่าปริมาณรังสีในสิ่งแวดล้อมของเมืองฮิโรชิมาไปเทียบกับเมืองอื่นแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าเมืองไหนโดนระเบิดนิวเคลียร์นะฮะเพราะว่ามันแทบจะไม่ต่างกันนะครับและปริมาณรังสีเหล่านี้ก็ไม่ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนอีกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับมีรายงานที่ชื่อว่า ten years after Chernobyl นะครับ What do we really know นะเราได้เรียนรู้อะไรกับอุบัติเหตุที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลบ้างนะครับก็คือเป็นรายงานที่ทำออกมาหลังจากเหตุการณ์เชอร์โนบิลผ่านไปแล้วสิบปีนะครับโดยทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ไอ เอ อี เอ แล้วก็องค์การสหประชาชาติและคณะกรรมาธิการยุโรปนั่นเองนะครับเขามีการเปรียบเทียบด้วยนะครับ เขาบอกการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลเนี่ยก่อให้เกิดการปนเปื้อนกัมมันตรังสีในสิ่งแวดล้อมมากกว่าระเบิดที่เมืองฮิโรชิมา สี่ร้อย เท่า อ่าเพราะเนี่ยมันเกิดขึ้นบนพื้นดินเลยนะครับ มันไม่ไปไหนเลยนะครับ มันอยู่ที่พื้นดินเลยนะ แต่อันนี้ก็ยังไม่เลวร้ายที่สุดนะ ไอ้ที่เลวร้ายที่สุดก็คือการทดลองระเบิดนิวเคลียร์นะครับของมหาอำนาจในช่วงสงครามเย็นนะในทศวรรษที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ย เขาบอกมีการปลดปล่อยกัมมันตรังสีนะครับปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากกว่าเชอร์โนบิล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน เท่านะ อย่างภาพที่เห็นนี้เป็นโครงการ Castle Bravo นะครับ ของทางสหรัฐทดลองระเบิดนิวเคลียร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โอ้โห นี่คือระเบิดที่ใหญ่มากๆ ลูกหนึ่งในโลกนี้นะครับ เรียกว่าสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเยอะมากจริงๆในตอนนั้นนะครับ ซึ่งอีกหลักฐานหนึ่งที่ทำให้ยืนยันได้ว่าการทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมากับนางาซากิเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องที่มีการลวงโลกกันอย่างใดก็คือหลักฐานของผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับ มีคนที่รับผลกระทบจากการสัมผัสกัมมันตรังสี จนป่วยเยอะมากนะครับ อย่างรายงานของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับ เพราะว่าสองปีหลังจากการทิ้งระเบิดทั้งสองเมืองนะครับ พบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นอย่างมากนะแม้จะผ่านไปสิบปีแล้วก็ยังพบนะคนป่วยเป็นมะเร็งจากสองเมืองนี้นั่นเองนะครับ อีกอันนึงเป็นโครงการ Lifespan Study นะครับ เป็นการศึกษาวิจัยผลกระทบจากกัมมันตรังสีนะครับของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดนิวเคลียร์ หนึ่งแสนสองหมื่น ราย เขาบอกว่าผ่านไปช่วง สิบ ปีแรกหลังการทิ้งระเบิด มีคนป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวสูงขึ้นมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่สัมผัสกัมมันตรังสีตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับ นอกจากโรคมะเร็งแล้วก็มีพบโรคอื่นๆอีก เช่นผู้ป่วยโรคเนื้องอกในมดลูกนะครับ ตับอักเสบเรื้อรัง ตับแข็ง โรคไทรอยด์และโรคหลอดเลือดหัวใจก็มีเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่สัมผัสกัมมันตรังสีตอนที่เป็นทารกเนี่ยนะจะพบว่ามี ไอ คิว ต่ำนะตามปริมาณรังสีที่ได้รับ คือยิ่งได้รับเยอะเนี่ย ไอ คิว จะยิ่งต่ำกว่าปกตินะครับ ผู้ที่รับรังสีในปริมาณสูงจะมีสัดส่วนการป่วยทางจิตมากกว่าปกตินะครับ และรวมถึงปัญหาการเจริญเติบโตเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือเป็นหลักฐานนะทั้งสองอย่างนะเพื่ออธิบายว่าตกลง คำถามว่าทำไมฮิโรชิมานางาซากิโดนระเบิดนิวเคลียร์ทำไมเมืองเขายังอาศัยได้ทำไมไม่เหมือนเชอร์โนบิลที่มีการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วกลายเป็นเมืองร้างไปเลยก็เพราะว่า ปัจจัยด้านการจุดระเบิดนั่นเอง การจุดระเบิดแบบ air burst การจุดระเบิดกลางอากาศเนี่ย ปริมาณกัมมันตรังสีนิวเคลียร์ fallout เนี่ยนะมันพัดไป ไปชั้นบรรยากาศหมด กว่าจะตกมาถึงพื้นก็มีการเจือจางไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ และค่าครึ่งชีวิตมันก็ผกผันกับการสลายตัวของกัมมันตรังสีด้วยยิ่งค่าครึ่งชีวิตนานนะครับการสลายตัวก็ยิ่งน้อยด้วยนะครับ และหลักฐานที่สำคัญเลยก็คือผู้ที่ประสบเหตุนั่นเองนะครับเป็นหลักฐานที่ยังมีชีวิตอยู่ทำให้เราเตือนภัยจากสงครามที่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์เป็นอาวุธนั่นเองนะครับ